สวัสดีตอนเช้า เดี๋ยวพอด บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ
ไปแล้ว สวัสดีจ้า เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีจ้า FC ทุกทุกท่านฝากกดติดตามช่องน้องจินลำเพลิน
เออ
Official หน่อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอา สวัสดีจ้า ฝากพี่น้อง FC กดติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official หน่อยด้วยค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีจ้า
โอเคจ้า
บอกไปแล้ว
บา
bye bye
ยบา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 ยกลับบ้านไหมนี่
โอ้โอ้ ครับ
โอเค
มันไม่ไกล
เออใช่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 
กลับมาแล้ว แล้วก็จากบ้านไปงานกับ30
ใช่ไม่ไกลพักผ่อนพักผ่อนเยอะๆ
บ่เกิน 40 โล
พักผ่อนเยอะ
ที่นอดต้นไม้แล้วอย่าไปรดน้ำต้นไม้อย่าไปบัดเอ๋อ จะเสร็จคิดปากพี่ปากน้อง แต่ต้องมา
ๆโอ้ลูกสาวของลงมาละ
ดู
บายบาย สวัสดี ฟ้อนได้ ฟ้อนสวยมากเลยวันนี้ แล้วฟ้อนได้หลายท่ามากเลย
หย่องหย่อง
เอ้าคันว่าย่องก็ว่าย่อง เออ
ต่างแล้ว
ฟ้อนงามงามมานี่ หมุนมึงดูฟ้อนไหมมึงดู
ไอ้สิบห้าหมุน หมุนน้ำมันบ่ อยากได้แต่โดนแล้วบ่ มันซื้อมาอย่างมันซื้อใส่อะไรจังสิแม่เธอเข้าใจบ่คืออยากได้ต้นใหญ่แบบนั้นแหละ โดนแล้ว
เฮียนเอาไว้ใส่บัดนี้เฮียน
เนี่ยก็ทุบๆไปอย่างเงี้ยเขา
โอ้ทุบออกทุบเครื่องหนึง
เออทุบเขาไปตำหมองนอนแล้วก็ปลูก
เดี๋ยว
ต่อไปสินอนในต้นไม้
จากที่ทำครัวน่ะก็คือสิทุบครัวแล้วเด้
เมียน จะทุบพวกออกเด้
พ่อจะไปให้ต้นไม้อยู่
ก็ปลูกต้นไม้มองหันไม้ก็คือรื้อออกหมดเลย
ครัวหมองเทียนไม้เนี่ยคือสิทุบออกแล้ว
ใช่เราห้องเก็บของมันไม่ได้ใส่เห็นบ่ก็รื้อออกหมดเลย
เออก็น่าจะรื้อแล้ว
เมียนก็ปลูก
เจ้าหน่ะก็รื้อบ้านมานี่
แล้วก็
ปลูกต้นไม้อะ
ระเบียงหน้าบ้านน่ะก็คือจะทุบแล้วนะ
ทุบ
ให้ก้าวขึ้นบ้านเลยไม่ต้องมีระเบียง
ต่อเติมว่าจะตอนแรกว่าจะทำดาดฟ้าให้แบบเราปาร์ตี้กันใช่ไหม
แฮงเว้าแฮงงง
เอาต้นไม้ขึ้นไปปลูกข้างบนข้างบน
ใช่ไหม
เออพากูไปโหนกินเพื่อนถ้าสั้นโหน
เออ <laughs>
นี่เด้พากูโหนมานี่สีเจียมก็คือแบบปู๊ดคือสิ
เอา เดี๋ยว
จึกแล้วก็ขึ้น
ม่วนว่ะ
เดี๋ยว
มา
ก่อนจะไปหนามาหลัง คอยหัวหนึ่ง
อย่าง
บายบาย
คน
แตกเมื่อหมด
แตกเบิด
ยังวะ
เอา
ยังวะเขาวะ
อยู่ในคลิปเจ้าบ่
ฮะ
อยู่ในคลิปเจ้ามีบ่
มีขอยกระทาย
ไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งคลิปไอ้กานต์ชัยเด้อ
บายบาย
บ๊ายบาย
เอา
แท็กซี่แหม่เอาสมมติว่าบอกกันอยู่เอาลองเพลงปึ๊บเอา
ปกติ ปกติไม่เป็นดิ
โบกเมื่อเบิ่ง บ๊ายบายไอ้
บ๊ายบาย
ไปสิล่ะพี่น้องป้าบึ้มมานี่
พอกันพี่น้องพอกัน
ไปสิเลยไหม
เอาสิน้ำฝนอะไรห้ำหนาอยู่แหม่
เออ
ไปเบิด
ไปหมดเลยแตกอื้อออกมาเลย
หน้าฝนปุ๊บไปบ่ขึ้นดิ
บ่ไปเลย
เมื่อ
คนกับมาขึ้น
เดี๋ยวเมื่อหอดอปพลอครับ
เออต้องเอาอาหารหลังไปพุ่นเลี้ยวบางอีกที่พุ่นเอิ้นกับอาหารพุ่นขึ้นรถกับบ้านพุ่น
<laughs>
นั่งกันพากันขึ้นรถกับบ้านรถแถวเมีย
งงนะนี่งงมากเลย
งงมาก
เกิดอะไรขึ้น
เขาอาจสิเอออิ่มแล้ว
เขาเมื่อยแล้วเขา
<laughs> เขาเมื่อยแล้วเขาอาจสิเออ
เตยเบิดขึ้น
อาจจะมาว่าเออตูเลิกถอกอาจจะมาสิ
หมอลำดีหมอลำดัง
ประมาณน่ะ
บ๊ายบาย
ยัง
หมอลำอย่างจะแจ้งคิว
เอาเลิศเป็นเอกลักษณ์เลย
หมอลำสมัยใหม่ไม่มี
เออ
ช่องทอดมะละกา
ไปนอนสายมาขึ้นเลย
นอนอยู่นี่ไปนอนอยู่ในเป้ยุงกัด
คือจะไปนอนให้ยุงกัด
ว่าแต่บ่มียุง
เกิดอะไรโอ้ วันนี้เราเดินทางไกลมากเลยครับ40 โลครับ400 โล ประมาณ400 โลครับ
แต่ตอนนี้รถยังไม่ติดนะครับ ยังไม่พ่วงแบต
เอา รถคันไหนสิพ่วงให้บัดนี้
มีสายพ่วงอยู่ หาเลยหาไว้แล้ว
รถใช้สิพ่วงให้บัดนี้
บ่ฮู้บ่ทันมี
ฮะ เอาของข่อยมันแบตหน่อยๆพ่วงได้อยู่ติ
ต้องคันแบตใหญ่ๆแน่หน่อยหนึ่ง
เป็นหยังรถแบตเบิดบ่
แบตเสื่อม สิไปเปลี่ยนใหม่มื้อนี้ล่ะ
เตรียมเงื่อนเหรอมื้อนี้เตรียมเงื่อน
เมื่อวานนี่มัน
เปลี่ยนหยัง
วันอาทิตย์เลยบ่ได้เปลี่ยน เมื่อวานวันอาทิตย์เลยบ่ได้ไปเปลี่ยน
เปลี่ยนกับเปลี่ยนรถทอ
เออ
แล้วเบิ่งลูกศิษย์ลงทุน300นึงขาย3,000ได้กำไรมื้อละ 2,700
บ่แม่น 3 6,000 พู้น
ติ
อือ
คันประการใช้แกงกูเด้อคันประการใช้แกงเรื่องนี้กูแสดงว่าบางนี่ตอนแหลตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะมันเป็นคนนับกับกูเอง
โอ้ย น่าวางได
นับหยัง
แต่ตอนนั้นขายมา5 บาทนับอยุดมมันเนี่ยมันตู้น่ะมัน3,000เนาะมันเขาขายมาละ10ไปดิ
อ๋อ เออๆ แม่น
เออมันจะ3,000ที่เก่าอยู่ที่เขา
<laughs> แต่ก่อนขาย5 บาทเดะเนาะ
เออใน3,000นะเบิดตู้เนาะ
เออหมดตู้
อันนี้มันขายใหม่ละ 10
เมื่อนี่ขาย 10 เดือนหน้าก็สิ15
ก็
20
เออ
บ่ละเอา10 บาทนี่แหละ
เอา10 บาทนั่นล่ะพอไปพอมา
ให้พี่ให้น้อง
เออ
โอ้ยอย่ามาบอกอย่ามาบอก
บ่ประหารประหารคือยังไงละยำตำนวลเอายังจานละ100เทินยังได้กินไหม
บ่แม่น100 140ก็มี
วันนี้บักหอยเน่าพร้อมบัดนี้
ขึ้นแล้วเด้ ขึ้นแล้วเด้
โอ๊ย
บักหอยกับเน่าแม่นยังเอาร้อยอยู่
เออ
สิขึ้นอยู่อีกจักหน่อยเนี่ย
เน่า เน่าหน่วยเดียวแต่เอามาตำใส่โคกเบิดหมู่ไหมถ้ากันเน่าเบิดแมว
เออ เหม็นไปนำกันบ่วะเนี่ย
โอ้ยสะดอกกินไว้ได้ขึ้นเบื่อมันกินได้อยู่ติ
เอาไหม
ไอ้ช่างมัน หัวมันแกนเนี่ยหัวใดหัวกินอันหน่วยใดหัวแกนปะนะ
หัวมันแกนอยู่
หน่วยใดหัวแกนกินเลยมันใดหัวเปียๆจะกินปะ
เออกัน หน่วยไหนบ่มีหัวก็ดูดเปียกมันก็ได้ดอก
<laughs>
เปียกมันก็กินได้อยู่ดูดเปียกมันเอาน้ำเขาก็ตำซะอยู่เนาะ
อา บรรยากาศเต้ยลาเสร็จนะครับผมอ้าว
ดูดเปียกมันตัวเนาะเอา
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมพี่น้องครับ ขอร่วมหัวม่วนกันนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจ
ไฟร้อนไฟรัก
อะไรเหรอ ไม่ได้ใครมาไลฟ์สดเหรอ
ขายคู่ด้วย
อืม
เอาผู้ชายไลฟ์สด
เฮ้ยแต่
ไม่ต้องถามว่า วันนี้ใครขึ้นไปไลฟ์สดถือกล้องอยู่
โอ้ปกติไม่ขึ้นนะ
ปกติไม่ขึ้นค่ะ
อืม
ทำไมวันนี้ขึ้น
ไม่รู้ก็ปกติก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เดี๋ยวดีนะไม่
ไม่เกี่ยวกันนะครับไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันเอาเขาเก็บของไป ถามว่าท่านมาอยู่มั้ย อ้าว ลูกพี่เขาไปไสวะ ต้องไปตามอีกเดะนี่ เพิ่นสิให้เก็บเองบ่รึจั่งใด เอก สิได้เก็บเองบ่รึจั่งใด อะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ